ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของตลาดนะครับ ตลาดอะไรครับเนี่ย
ตลาดเก่าค่ะ
ตลาดเก่านะครับ ถนนสายวัฒนธรรมของอำเภอเมืองตะกั่วป่า
ถูกต้องแล้วครับที่นี่เขาเรียกว่าเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสผสมจีนนะครับ และในทุกวันอาทิตย์นะครับจะมีกิจกรรมถนนคนเดินเมืองวัฒนธรรมนะครับก็จะมีของขายอยู่เยอะแยะเลย หรือบางมุมก็จะมีการแสดงนะครับอาจจะเป็นการร้องรำทำเพลงหรืออย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ บรรยากาศก็จะสนุกสนานมากเลย
ยอมสาเข้าอีกทางให้ หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ ถูกรังแกหรือแค่ หรือเขา ไม่สามารถนอนนักแต่ดวงคนเมื่อจะรวงเอาไม่ห่วงไม่สน เนื้อใจแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวเป็นคนไม่เดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน ไปได้ดีเขานั้นคงมีนายเบื่อนั่งหลังก่อนเดียวเดียวได้
นอกจากเวทีการแสดงตรงด้านหน้าทางเข้าแล้วนะครับผมจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันนะครับว่าบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับไปดูกันเลย บ้านช่องที่นี่นะครับก็ยังคงวิถีชาวบ้านปกตินะครับของชาวเมืองตะกั่วป่านะครับ บ้านแต่ละหลังก็ยังคงมีคนอยู่อาศัยอยู่นะครับ
ไม่น่าไม่สวยเพี้ย
ตรงนี้น่าสนใจครับ มาดูกันดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นมุมถ่ายรูป ที่สวยงามเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มีอะไรบ้าง
ไปต่อนะครับจะไปไหนต่อครับมีหลายมุมมากเลยนะครับนี่ มีถ่ายโผล่หน้าโผล่ตานะครับมีเรื่องนิทรรศการบอร์ดที่เป็นความหมาย ของชุดนะครับ วิถีคนตะกั่วป่านี่ โผล่หน้าโผล่ตาได้ด้วยนี่ครับนี่แผนที่นะครับ Old Town Old Town แสงกลางคืนนี่ก็สวยกว่ากลางวันนะครับสะใจดี แต่ข้างหลังก็เป็นอาคารที่แบบสุดยอดเลยมืดมืดหน่อย
ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปดูฝั่งตรงข้ามกัน อันฝั่งตรงข้ามนะ นั่นแหละ สวยน่าถึงนะ ฝั่งตรงข้ามเลย เอารูปเลยนี่ฝั่งตรงข้ามนะ นี่ฝั่งตรงข้ามเลย นี่นักท่องเที่ยวนะครับ มีมุมรถด้วยนี่ สวยงาม ตัดแสงสวยด้วย สไตล์ชิโนโปรตุเกสจะมีอุโมงค์อย่างนี้นะครับ
<laughs>
ชมรมชาวบาบาฝั่งทะเลอันดามันแน่
อาคารหลังนี้นะครับก็จะตกแต่งอย่างสวยงามมากเลย จะมีชุดบาบาหยาๆนะครับ ซึ่งเป็นชุดประจำพื้นเมืองของชาวอำเภอตะกั่วป่าและทางปากใต้นี่นะครับ ภาคใต้นี่เลย ดูดีครับตกแต่งสวยงามเลย สำหรับรูปภาพบนกำแพงนะครับ เป็นกระบวนการผลิตการล้างแร่การทำเหมืองแร่ในของจังหวัดพังงานี่เลยนะครับ
ร้านนี้ชื่อร้านสุดที่รัก นี่สุดที่รักนี่สุดที่รัก สุดที่รักนะคะ นี่สุดที่รัก ร้านถัดไปนะครับนี่เดี๋ยวอ่านมาชี้พี่บ้าง นี่ร้านนี้ชื่อร้านแฮนซัมนะครับอ้าวแฮนซัมคือคนไหน คนนี้แฮนซัมแฮนซัมแฮนซัม บ้านหลังนี้นี่อยู่หัวมุมเลยนะครับ ตรงข้ามศาลเจ้านะครับแล้วก็นี่คือโซนที่เป็น เมืองเก่านะครับชิโนโปรตุกีส
สำหรับบรรยากาศในช่วงตอนเช้าของที่นี่นะครับ จะค่อนข้างเงียบเหงามากก็เป็นประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็เงียบๆไม่มีใครพลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีช่างภาพมาชักภาพนักท่องเที่ยวก็จะมาเดินเที่ยวถ่ายรูป
ผมกำลังอยู่ในเมืองเก่าตะกั่วป่านะครับ ซึ่งนี่คือบรรยากาศของตึกอาคารบ้านช่องเก่าๆนี่เลย
ถ้าท่านใดที่ชอบถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศแสงเงายามเช้าอย่างนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปที่น่าสนใจหลายๆมุมเลยนะครับ แล้วแต่มุมมอง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเหมือนเป็นขุนนางเลยนะครับ นี่เลยบ้านขุนนาง บ้านขุนจำนง ภักดีบ้านเลขที่1สวยงามเท่มาก
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเมืองเก่าตะกั่วป่าและวัฒนธรรมของชาวตะกั่วป่าณจังหวัดพังงานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ